สวัสดีครับมาพ้อกับช่างกรศิลป์กินคำโป่มอีกแล้วครับมื้อนี้เสนอเมนูต้มเปรตกบครับพี่น้อง ใส่ใบบักขามอ่อนส้มๆหอมๆครับ อันดับแรกเราก็เอากบมาล้างกันครับผม เนี่ยล้างแล้วก็ไปย่างถ่านเลยครับ หน้าหลัง เอาสิออกเตาแล้ว <laughs> แล้วก็เอาข่าตะไคร้หอมแดง กระเทียมย่างนะครับ ใหม่ๆแล้วนะครับ แล้วก็ตั้งน้ำครับ สับตะไคร้ ข่าครับ หอมแดงกระเทียม ทุบพอแตกนะครับ ใส่หม้อไปเลย ใบมะกรูดครับ ใบผักติ้วครับ ความส้ม เขียเคี้ยครับ มีอยู่สามหน่วย <laughs> เกลือครับ เนี่ยครับขาดไม่ได้ครับ ใบมะขามอ่อนครับ น้ำเดือดแล้วก็เอาลงไปเลยครับกบ เป็นโตเลยครับ กีบักพริกแห้งใส่เพื่อความหอมความเผ็ดครับ กีในเตาแล้วครับ โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน <laughs> โอ้ เอาบ่เข็ดอีก เอาโอ้ย พอแล้วครับ เติมผงนัวครับช้อนหนึ่ง น้ำปลา น้ำปลาแดกจักหน่อยครับ เพื่อความหอมกลมกล่อมครับ ใส่ลูกโดดลงไป รอกบสุกก็มาเฮ็ดแจ่วไว้จ้ำแล้วครับ ทุบกระเทียมสับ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  พริกป่นครับ ชูรสครับ บักนาวจักเปียงหนึ่งครับ น้ำปลา น้ำปลาร้าครับ หอมๆ ผักชีโรยครับ เรียบร้อยครับ มาเบิ่งหม้อเดือดแล้วครับ สุกแล้ว ใส่ใบกะเพราครับ ใส่ไปเป็นงาสินะครับ <laughs> หอมเปรย์ครับ เด็ดเอาครับ เพื่อความหอมครับ ผักชีก็ใส่เป็นต้นไปเลยครับพี่น้อง ความโหดความนี่เนาะครับ สไตล์ช่างกรก็แบบนี้แหละครับ ชิมแล้วก็ รสชาติ